ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นของติงเกาหลีล็อตใหม่นะคะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตของนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นของตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นของตัวอย่างภายในร้านค่ะ จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ จะมีเป็นไอไลน์นะคะ ไอ คิว เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ จะมีเป็น ไอ จี นะคะ ชื่อ บิว จุด shop Kpop นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Facebook ค่ะ อันนี้เป็นชื่อ Beau_ shop นะคะ เป็นภาษาไทยนะ ค่าจะส่งนะคะนี้จะส่งเป็นแฟลชค่ะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ ปลายทางเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วโอนธนาคารกสิกรรับ wallet แล้วก็รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ ตามนี้เลย ฝากไปกดติดตามใน ไอ จี ด้วยนะคะ จะลงรูปสินค้าใหม่นะคะ จะลงอัปเดตนะคะ พวกสกุชชี่นะคะ สามารถไปดูกันได้นะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีแจกของรางวัลเหมือนเดิมค่ะ จะแจกทุกออเดอร์เลยนะคะ ตัวนี้ไม่จำกัดจำนวนนะคะ สามารถสั่งมาได้เลยนะคะอันนี้ก็จะมีแถมให้ทุกคนเลยนะ แล้วก็สามารถสั่งรวมกับสกุชชี่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีของแถมเหมือนกันค่ะ แล้วก็สามารถนะคะไปร่วมเล่นนะคะ ร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ ในคลิปสกุชชี่ได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสายรัดเข็มขัดนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคา ยี่สิบ บาทนะ น้องเป็นสายรัดเข็มขัดนะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยนะคะ รัดเข็มขัดนักเรียนได้เลยนะ ตัวนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ลายคร่าวๆนะคะ จะมีเป็นลายประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ จะมีเป็นสายรุ้งนะคะ นี่นะมีเป็นอมยิ้มนะคะ มีเป็นสติชนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะ คือลายสวยมากๆนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ตัวนี้นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะ จะเป็นสลัดแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแว่นนะคะ ตัวนี้เป็น เป็น เป็นตัวแว่นกรองแสงนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หรือเป็นแว่นแฟชั่นก็ได้นะ นี่นะคะ ตัวนี้ มันสามารถกรองแสงได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีสองแบบค่ะ จะมีเป็นกรอบทรงหยดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีกรอบกลมด้วยนะคะ แบบแรกเลยนี้เป็นทรงหยดน้ำค่ะ จะมีสีประมาณนี้เลยนะคะ จะมีเป็นสีดำ สีขาวค่ะ จะมีเป็นสีชมพูด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นสีนี้เลยนะคะ สีสวยมากเลยนะ เป็นแว่นแฟชั่นได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกรอบกลมค่ะ จะมีสีเงินแล้วก็สีดำแบบนี้ค่ะ ราคา หกสิบ บาทเท่ากันหมดเลยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวลำโพงบลูทูธนะคะ ราคา เก้าสิบ บาทนะ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะ ตัวนี้ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ จะมีแถมสายชาร์จให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นที่หนีบผมนะคะ น้องเป็นขนาดไซส์พกพานะ หรือว่าเป็นขนาดไซส์เล็กเนาะ ตัวเป็นแบบนี้เลยนะคะ ราคา หกสิบ บาทค่ะ จะมีสีเหลืองแล้วก็สีม่วงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นที่หนีบผมนะคะ น้องเป็นขนาดไซส์ใหญ่นะคะ นี่นะ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ จะประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นสีดำ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหวีไฟฟ้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเป่าดับนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเหมือนกันนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นไดร์เป่าผมนะคะ อันนี้เป็นไซส์ขนาดพกพาเหมือนกันนะคะ สามารถพับเก็บได้นะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ แล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะ นี่นะคะจะมานี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสายเนาะ ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ จะเป็นสีนี้เลยนะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัวเซรั่มนะคะ ราคาสี่สิบห้าบาทนะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นของแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเจลแต้มสิวนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ราคาหกสิบบาทค่ะ น้องเป็นตัวเจลแต้มสิวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโคนลอกสิวเสี้ยนนะคะ ตัวนี้ราคาสิบบาทนะคะ นี่นะราคาซองละสิบบาทจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัวกระติกน้ำนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ ก็จะมีอยู่สองลายนะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี้น้องเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ มีสองลายสองสีแบบนี้เลย ราคาเจ็ดสิบบาทค่ะ น้องเป็นแบบฝาเปิดปิดแบบนี้เลยนะคะ เป็นหมุนเอาเนาะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวกล่องดินสอนะคะ น้องเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ น้องเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ น้องเป็นลายคิตตี้แบบนี้เลยนะ จะมีสองลาย เอ่อ สอง เอ่อ สองลายแบบนี้นะคะ น้องเป็นสีโฮโลแกรมแบบนี้เลยนะ สีคือจะสวยมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะ อันนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ น้องเป็นงานเซลล์ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเข็มกลัดนะคะ อันนี้ราคาแพ็คละ ราคาแพ็คละห้าสิบบาทนะคะ น้องมีข้างในนะคะ จะมีทั้งหมดสิบอันนะคะ นี่นะลายจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ อันนี้ลายแรกเลยนี้จะเป็นลาย ก็อตเซเว่น ค่ะ นี่นะคะ นี่นะ ไปติดเสื้อได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลายวันวันนะ นี่นะคะ มีสิบอันค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเข็มกลัดนะคะ น้องราคายี่สิบห้าบาทนะ จะมีลายตามนี้เลยค่ะ จะมีเป็น เอ็กซ์ วัน นะคะ จะมีเป็นปรมาจารย์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Blackpink นะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี้เป็น บี ที เอส Character แบบนี้นะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเข็มกลัดนะคะ น้องเป็นลายจีมินนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสองอันเนาะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้จะมีอยู่สองแบบค่ะ นี้จะมีเป็น เอ็น ซี ที นะคะ แล้วก็ดาบพิฆาตอสูรนะ ข้างในน้องได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคา ยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นยางรัดผมนะคะ น้องเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ คือได้เยอะมากๆเลยนะ ตัวนี้ราคา แปดสิบบาทค่ะ นี่นะคะ จะเป็นตัวยางรัดผมนะคะ เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตานะคะ น้องเป็นลายโกโจนะ ตัวนี้นะคะ ราคา ห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ นี่เป็นตัวอย่างทางร้านนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีพวงกุญแจห้อยด้วย ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์การ์ดนะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีเป็นลาย บี ที เอส นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นลาย Blackpink นะคะ ข้างในคือจะมีทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ ลายไม่ซ้ำกันเลยนะ ตัวนี้ราคาแพ็คละสิบบาทค่ะ นี่นะคะ ข้างในมีสี่แผ่นนะคะ ราคาแพ็คละสิบบาท เป็นตัวสติกเกอร์การ์ดนะคะ สามารถไปติดเคสหรือว่าตกแต่งงานได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวการ์ดใสนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ จะเป็นตัวการ์ดใสแบบนี้ค่ะ เป็นระดับพิฆาตอสูรนะคะ ราคา ยี่สิบบาทนะ ข้างในคือน้องได้เยอะนะ แล้วก็ลายคือจะไม่ซ้ำกันเลยค่ะ นี่นะ เป็นลายสมาชิกใน เรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยนะคะ ราคา ยี่สิบ บาท แบบต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ นี่นะจะมีกล่องสุ่มด้วยนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ บอกเลยว่าคือคุ้มมากๆนะคะ ทุกตัวคือจะเกินราคาหมดเลยนะ ถ้าคำนวณแล้วคือจะเกินราคาทุกชิ้นเลย ก็อาจจะมีเป็นแบบพวกเสื้อกันหนาวหรือว่าเป็นพวกกระติกน้ำอะไรพวกนี้แก้วเยติอะไรพวกนี้นะคะ จะเกินราคา มากๆเลยนะ ตัวนี้คือคุ้มนะคะ ราคากล่องละ ห้าสิบ บาทนะพวกนี้ นี่นะคะ เป็นกล่องสุ่มนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกระเป๋านะคะ นี่นะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ มีสองลายเนาะ ตัวนี้ข้างล่างนะคะน้องเป็นหนังนะคะ นี่นะใส่ของได้เยอะนะคะ นี่นะราคา สิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ นี่นะน้องเป็นสติกเกอร์แบบนูนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะแบบแรกจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นลายนี้ค่ะ มีดาบพิฆาตอสูรกับเป็นจุจุสึนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ พวกนี้ราคา สิบ บาทนะคะ น้องเป็นแบบนูนเหมือนกันเลยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นจูจูสึนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ น้องเป็นแบบ die cut นะ อันนี้คือภาพแล้วก็สีคือชัดมากๆเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะเอาไปตกแต่งงานได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคาแผ่นละ สิบ บาทค่ะ ก็จะมีลายตามนี้เลยนะคะ ลายแรกนะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนาะ คือลายสวยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ จะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ ราคาแผ่นละ สิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวสติกเกอร์ die cut เหมือนกันนะคะ ราคาแผ่นละ สิบ บาทนะ ก็จะมีเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Attack on Titan นะคะ ราคาแผ่นละ สิบ บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นลายตัวอย่างนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ข้างในจะมีทั้งหมด สี่ แผ่นนะ แต่ละสีคือจะลายไม่ซ้ำกันเลยนะคะ จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้นะคะ ราคาเซตละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า สีตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้นะ เป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีส้มแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีม่วงนะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ น้องเป็น die cut เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะกันน้ำได้ด้วยนะ ตัวอย่างน้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะไปติดแก้วยาติอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ ราคาแผ่นละ สอง บาทนะคะ อันนี้ทางร้านจะคราฟไปให้นะคะ น้องลายไม่ซ้ำกันเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ก็จะมีโทนสีแรกนะคะ จะเป็นโทนสีชมพูแบบนี้นะคะ สามารถแคปมาได้เลยนะ ว่าจะเอาโทนสีไหนค่ะ เป็นโทนสีฟ้านะคะ อันนี้สามารถติดเคสโทรศัพท์ได้เลยนะคะ นี่นะ เพราะว่าน้องกันน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโทนสีม่วงแบบนี้ค่ะ ลายน่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็จะเป็นโทนสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะ ก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ นี่นะ สามารถวงมาได้เลยนะคะ อันนี้ทางร้านจะคละลายไปให้เนาะ นี่นะคะ ราคาแผ่นละ สอง บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกรรไกรนะคะ ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ เป็นลายแรปมอน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวพวงกุญแจนะคะ น้องเป็นลาย บี ที เอส นะคะ นี่นะ จะมีเป็นลายการ์ตูนด้วยนะคะ เป็นอะคริลิกแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะ น้องก็จะมีเป็นลายชูก้านะคะ จะมีเป็นจีมิน เป็น V ค่ะ นี่นะ มีลายการ์ตูนด้วยราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ต่อมานะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลายการ์ตูนนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะ อ่า มีลายแรปมอนด้วยนะคะ นี่นะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ มี สาม ลายค่ะ เอาไปห้อยเป็นพวงกุญแจได้เลยนะ ต่อมาค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Deco Tape นะคะนี่อ๋อจะเป็นตัว Liquid Tape นะคะนี่นะเป็นเทปลบคำผิดเนาะตัวนี้นะคะจะราคา สามสิบ บาทค่ะ จะมีเป็นอ่าลาย บี ที เอส นะคะ เป็นลายการ์ตูนแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Deco Tape นะคะ ตัวนี้นะคะราคา สามสิบ บาทนะคะนี่นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายจองกุกนะคะ จะมีเป็นอ่าเป็นลาย บี ที เอส นะคะนี่นะจะมี สอง แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจคริสตัลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรค่ะ เป็นลายนี้เลยนะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นพวงกุญแจแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ปกติเลยนะ ราคาตัวนี้ สี่สิบห้า บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ จะมาพร้อมไอริงแบบนี้เลยเนาะ ก็ตัวนี้นะคะราคา ยี่สิบ บาทนะคะ จะมีเป็นอ่ามีเป็นแบ็คพิงนะคะ มีเป็น บี ที เอส นะคะ แล้วก็จะมี ก็อตเซเว่น ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นพวงกุญแจนะคะ น้องจะเป็นลาย V แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ราคา สิบ บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่ติดผนังนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้จะมาพร้อมที่ห้อยนะคะ อันนี้ราคา สิบ อันนี้ราคา สิบ บาทเหมือนกันนะ ก็จะมีเป็นลายแรปมอนค่ะ มีเป็น V มีเป็นจีมินนะคะ แล้วก็มีเป็นชูก้าค่ะ ลายตามนี้เลย ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ น้องเป็นแบบ die cut เหมือนกันเลยนะ ก็จะเป็น die cut แบบนี้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ น้องกันน้ำได้ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นลายแบบประมาณนี้เลย มีหลายลายเลยนะคะ อันนี้มีถ่ายไว้ให้ใน ไอ จี เรานะคะ สามารถดูตัวอย่างในนั้นได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ลายคร่าวๆเนาะ ตัวนี้ราคาแผ่นละ ยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวพวงกุญแจนะคะ อันนี้น้องมีทั้งหมดสาม สามวงนะคะ นี่นะ จะเป็นสามลายแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นแบ็ค มีเป็นแบ็คพิงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น บี ที เอส นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ มาพร้อมกระดิ่งแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย นี้ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นพวงกุญแจนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ที่เป็นรอยแบบนี้คือมันมีฟิล์มนะคะ สามารถลอกออกได้นะคะ ลอกออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะ จะชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะคะ น้องลายสวยมากๆนะคะ แล้วก็สีชัดมากๆนะคะ เป็นพวงกุญแจอะคริลิกแบบนี้เลยนะทุกคนนี่นะคะ ต้องอันนี้ต้องลอกสองด้านนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้นะคะ ราคาพวงละสิบบาทนะคะ นี่นะ เป็นพวงกุญแจแบบนี้เลยนะ ลายแรกเลยค่ะ จะเป็นลายจีมินแบบนี้นะ แล้วก็จะมีอันนี้คือลายคร่าวๆนะคะ จะมีประมาณนี้เลยนะคะ จะมีเป็น V นะ อันนี้ให้คละลายไปให้ก็ได้นะคะ มีเป็น V มีเป็นจีมินเนาะ แล้วก็จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะ น้องมีหลายลายเลยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา สิบ บาทนะคะ น้องเป็นพวงกุญแจแบบนี้เลยนะคะ ลายสวยทุกอันเลยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นธงนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ จะมีเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ แล้วก็มีเป็นแบ็คพิงนะ นี่นะคะ จะมีสองวงแบบนี้เลย ข้างในก็คือจะเป็นรูปเดี่ยวนะคะ สมาชิกในวงเลยนะ คือสวยมากๆนะคะ แนะนำเลย สีจะชัดแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นตัว standee นะ ก็จะมีอยู่สองลายนะคะ นี่นะ จะมีเป็นลายแบ็คพิงแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็น เอ็กซ์ วัน แบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคา หกสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็น Post-it นะคะ ราคา สิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ น้องเป็นแบบแม่เหล็กนะคะแล้วก็ลายสวยมากๆนะคะ สีชัดแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะราคา อันนี้นะคะราคา สามสิบห้าบาทนะ จะมีอยู่สองลายแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยลายสวยมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวปากกานะคะนี้น้องสามารถลบได้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ข้างในกล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง แท่งนะคะ ราคากล่องละ เจ็ดสิบบาทนะคะ น้องจะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวปากกาน้ำเงินนะคะ น้องสามารถลบได้นะคะ นี่นะเอาไปเขียนจดงานได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ อันนี้ราคา สิบบาทนะคะ เป็น ก็อตเซเว่น อันนี้จะเป็นลายแบ็คพิงค่ะ อันนี้เป็นที่หนีบกระดาษนะคะ ราคา สิบบาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเข็มกลัดนะคะ ราคา สิบบาทเหมือนกัน ก็จะมีเป็น เอ็กโซ นะคะ มีเป็นวันวัน ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ก็อตเซเว่น นะคะ แล้วก็จะเป็น บี ที เอส นะคะ น้องเป็นเข็มกลัดเหมือนกัน อันนี้เป็นยางรัดผมค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเข็มกลัดเหมือนกันนะคะ นี่เป็นยางรัดผมเป็นลายนี้ เข็มกลัดก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ เป็น ก็อตเซเว่น ลายนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นพวงกุญแจนะคะ น้องเป็นอะคริลิกนะคะ เป็นของ ก็อตเซเว่น นะ ราคา สิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวการ์ดพลังนะคะ ราคา ยี่สิบบาทนะ นี่นะคะ จะเป็นระดับค่าศูนย์แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือได้เยอะมากๆเลยนะคะ ซื้อไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็นี้เป็นไม้บรรทัดนะคะ ราคา สิบห้าบาทนะคะ จะมีเป็น ก็อตเซเว่น ค่ะ มีเป็นแบ็คพิงลายนี้ มีเป็นอ่าระดับค่าศูนย์ลายนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บี ที เอส นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ก็อตเซเว่น ลายนี้ค่ะ มีเป็นดาบพิฆาตศูนย์สีชมพูลายนี้นะคะ แล้วก็ ก็อตเซเว่น ลายนี้นะ ราคา สิบห้าบาทนะคะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดค่ะ ต่อมานะคะนี้นะคะ เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ราคาแผ่นละ สิบบาทนะ เอาตัวนี้ราคาเซตละ สิบบาทค่ะ ข้างในเซตนี้มี สี่ แผ่นนะคะ ลายน้องจะเป็นลายเดียวกันแบบนี้หมดเลยนะคะ จะมีเป็นแบ็คพิงลายนี้ค่ะ จะมีเป็นลายนี้ ลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ มี เอ็น ซี ที ด้วย ราคาตัวนี้เซตละ สิบบาทค่ะ เป็นตัวสติกเกอร์นะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้น้องเป็นแบบนูนนะคะ แบบนูนตัวนี้ก็จะมีเป็น V นะคะ มีเป็นจองกุ๊ก เป็นชูก้านะคะ เป็นจินนะคะ มีเป็นแรปมอน แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นลายจีมินค่ะ จะมีเป็นลายรวมนะคะ แล้วก็ลายชูก้าแบบนี้เนาะ อันนี้ราคา สิบบาทเหมือนกันค่ะ น้องเป็นตัวสติกเกอร์แบบนูนนะคะ น่ารักมากเลยนะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นตัวสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะคะ น้องราคาแผ่นละ สิบบาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ น้องเป็นแบบแผ่นขนาดใหญ่เลยนะ อันนี้ถ้าเทียบกับมือค่ะ จะมีเป็น เอ็น ซี ที นะคะ จะมีเป็น Blackpink ลายนี้นะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัว Blackpink นะคะ จะเป็นลายนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็น เอ็น ซี ที นะคะ จะเป็นลายนี้นะ อ่า นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้ราคาแผ่นละ สิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ราคาเซตละ ยี่สิบบาทนะคะ น้องเป็นตัวสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ นี่นะ อันนี้คือจะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ข้างในจะมี หก แผ่นนะคะ ลายแรกเลยนะ จะเป็นลาย บี ที เอส นะคะ เป็นโทนสีชมพูแบบนี้ ข้างในลายน้องจะไม่ซ้ำกันนะคะ ไปตกแต่งงานกันได้เลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นตัว Blackpink นะคะ จะมีเป็นสีชมพู แล้วก็เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ แผ่นละ ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ นี่นะ ข้างในเซตมี สิบสอง แผ่นค่ะ นี่นะ น้องลายไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ราคาเซตละ อันนี้ราคาเซตละ สี่สิบบาทค่ะ จะมีเป็น ก็อตเซเว่น ลายลายนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหวังอี้ป๋อค่ะ มีเป็นเสี่ยวจ้านะคะ แล้วก็จะมีเป็น บี ที เอส ค่ะ มีเป็น เอ็กโซ นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกระดาษ report นะ นี่นะคะนี่น้องราคายี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัว figure นะคะ อันนี้ราคาสามสิบห้าบาทนะ น้องจะเป็นลายนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคาสามสิบห้าบาทเป็นของ บี ที เอส นะคะ ส่วนลายอันนี้จะเป็นลายจูจูสึนะคะ นี่นะ น้องก็จะมีอยู่สามลายนะคะ นี่นะ ตอนนี้จะเหลือแค่สามลายแล้วค่ะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ ลายนี้ แล้วก็ลายนี้นะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแฟ้มนะคะ ตัวนี้ราคายี่สิบบาทนะ น้องจะเป็นแฟ้มใส่ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบใส่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ลายน้องมีสองด้านค่ะ ลายจะไม่เหมือนกันด้วยนะ จะเป็นลายแรกค่ะ เป็นลายนี้ จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบแฟ้มกระดุมนะคะ ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นลายนี้ค่ะ จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคายี่สิบบาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นแฟ้มแบบดีเลยนะ ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้นะจะเป็นซิปแบบนี้เลยนะคะ น้องเป็นแบบดีเลยนะ แล้วก็เป็นแบบหนาด้วยค่ะ มีสองหน้านะคะ มีเป็นสองด้านค่ะ ลายจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายเดียวกันเนาะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะมีเป็นลายแรกค่ะ เป็นลายนี้ เป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ อันนี้นะคะเป็นโปสเตอร์นะคะ อันนี้ราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีแปดแผ่นลายไม่ซ้ำกันนะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวแถมให้ด้วยนะคะ ตัวแถมทางร้านจะคละไปให้นะ ส่วนตัวซื้อนะคะน้อง อันนี้คือทุกคนสามารถเลือกลายกันได้เลยนะคะ ลายคร่าวจะมีตามนี้เลยค่ะ ข้างในเซตมีแปดแผ่นลายไม่ซ้ำกันเนาะ ราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทค่ะ จะมีเป็นลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้เลย มีเป็น My Hero นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้เป็น Blackpink นะคะ น้องเป็นแบบรวม ลิซ่าเดี่ยวค่ะ บี ที เอส Character นะคะ จองกุกแบบเป็นแบบเดี่ยวนะคะ แล้วก็เป็น บี ที เอส รวมนะคะ ไบวินค่ะ อันนี้จะเป็น เอ็น ซี ที นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Attack นะคะ on Titan นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจูจูสึนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลายนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลาย Haikyuu นะคะ Haikyuu จะมีประมาณนี้เลยนะ ราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้เป็นแบ็คแบ็คพิงนะคะ นี่นะ เป็นแบบรวมแบบนี้เลยนะคะ ลายสวยมากๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ก็เป็น Haikyuu นะคะ เซตละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แปดแผ่นแล้วไม่ซ้ำกัน ตัวนี้มีตัวแถมให้ด้วยนะคะ ตัวแถมทางร้านคละไปให้ค่ะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าใบผ้าเป็นผ้าใบไวนิลแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ น้องเป็นแบบใหญ่เลยนะคะ คือใหญ่มากๆนะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นที่ห้อยไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะมานี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูลายกันที่แบบแรกเลยนะคะ แบบแรกเลยนี้ก็จะเป็นตัวจินยองนะคะ เป็นแจ็คสันนะคะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นตัวเจโฮปนะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้จะเป็นมาร์คค่ะ อันนี้เป็นลายแรปมอนค่ะ อันนี้เป็นโรเซ่นะคะนี่นะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะจะมีเป็นเจนนี่นะ เป็นโรเซ่ลานีค่ะ เป็นลิซ่านะคะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นยองแจนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นแบมแบมนะคะ จะมีเป็นอันนี้นะคะจะเป็นยุกยอมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจินยองค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาแผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ น้องเป็นผ้าใบไวนิลแบบนี้เลย คือแผ่นใหญ่มากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะเอาไปติดเอาไปติดที่ห้องได้นะคะ เอาไปห้อยได้เลยนะ ตัวนี้คือแนะนำเลยนะคะ ต่อมานะ อันนี้คือจะเป็นหมอนนะคะ เป็นหมอนอิงนะคะ ใบละแปดสิบบาทนะคะ จะนุ่มแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จะมีเป็นลายแรกค่ะ อันนี้เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ จะมีลายแรกเป็นลายนี้ มีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะ คือจะนิ่มมากๆเลยนะคะ ใบละ อันนี้ใบละแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีแบ็คพิงนะคะ ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ราคาใบละแปดสิบบาทนะคะ จะนิ่มๆเลย ของข้าวนะคะ จะมีประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถแคปมาสอบถามได้ได้ทางไลน์เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ จี นะคะ เป็น Facebook ก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกเลยนะของแต่ละคนเลย เลือกมาหนึ่งช่องทางค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมเล่นตามกิจกรรมนะคะ ในคลิปของอ่าในคลิปสกุชี่ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมมาสั่งซื้อกันนะคะ นี่ก็จะมีแถมทุกออเดอร์เลยนะคะ ทางร้านก็จะคราฟไปให้นะคะ จะมีแถมไปให้นะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า